สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่า โอ้โหปรับตัวดีขึ้นนะกว่า ตลาดต่างประเทศหลายๆตลาดนะเรียกว่าวันนี้เองนะเรียกว่าปัจจัยหรือว่าตัวแปรที่ทำให้ ราคาหุ้นนะครับเรียกว่าแรงซื้อเข้ามาในหุ้นใหญ่หลายๆตัวเรียกว่าเกิดจากการของการทำ Window Dressing เรียกว่าเป็นการทำปิด ไตรมาสนะหรือทำปิดครึ่งปีแรกตรงจุดนี้เรียกว่าเป็นการทำล่วงหน้า นะครับเรียกว่าก่อนที่จะวันสุดท้ายเรียกว่าสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้วันที่ 30 มิถุนายนเรียกว่าชิงก่อนปิด 1 วันนะเรียกว่าก็ถือว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าโอ้โหปรับตัวเพิ่มขึ้นเรียกว่ากว่า 12 จุดตรงจุดนี้มีปัจจัยอะไรนะฮะตรงนี้ว่าทุกอย่างนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับวันนี้ในส่วนของค่าเงินบาทเรียกว่าก็มีการอ่อนค่าทะลุ 32 บาทต่อดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่และทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์ โควิด -19 นะสบคเองก็มีการรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนนะครับวันนี้ 4,662 รายนะครับในส่วนของวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะนายอนุชาบูรพชัยศรีนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะว่ามีการแถลงมติที่ประชุมนะเรียกว่าที่ประชุมครม.วันนี้มีการรับทราบนะกรณีที่รัฐบาลไทยจะได้รับการรับมอบวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ในแอสตราเซเนกา จากการบริจาคของประเทศญี่ปุ่นจำนวน 1.05 ล้านโดสซึ่งคาดว่าจะทำการส่งมอบให้แก่ประเทศไทยได้นะครับราวต้นเดือนกรกฎาคมนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะและที่ประชุมของครม.เองก็มีเหตุชอบเกี่ยวกับยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีที่เคยประกาศนะว่าให้มีวันหยุดพิเศษในวันอังคารที่ 27 กรกฎาคมนี้เนื่องจากเห็นว่าสถานการณ์ในปัจจุบันจำเป็นต้องมีมาตรการที่เข้มข้นนะครับหรือว่าในการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ตลอดจน มาตรการสาธารณสุขด้านอื่นๆนะซึ่งอีกทั้งมีการขอความร่วมมือให้ประชาชนลดการเดินทางข้ามจังหวัดนะจึงขอให้มีการยกเลิกวันหยุดพิเศษดังกล่าวนะซึ่งนอกจากทางด้านของการยกเลิกวันหยุดแล้วนะในส่วนของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีเห็นชอบหลักการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจาก ในเห็นชอบนะเรียกว่าหลักการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะในกลุ่มของกลุ่มแรงงานนะและกลุ่มผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการออกข้อกำหนดนะเรียกว่าตาม ความในมาตรา 9 แห่งพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 2548 นะฉบับที่ 25 ใน 6 จังหวัดซึ่งประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาครนะครับโดยมีเป้าหมายที่ช่วยเหลือกลุ่มแรงงานในกิจการที่ได้รับผลกระทบนะประกอบด้วยกิจการก่อสร้าง กิจการที่พักแรมนะกิจการร้านอาหาร กิจการศิลปะความบันเทิงและสันทนาการรวมถึงกิจการบริการด้านอื่นที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดนะโดยมีระยะเวลาการช่วยเหลือ 1 เดือนรัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือลูกจ้างสัญชาติไทยที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับในอัตรา 2,000 บาทต่อคนนะซึ่งเป็นการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากการให้ความช่วยเหลือผ่านระบบประกันสังคม ซึ่งลูกจ้างมีสิทธิที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานอัตรา 50% ของค่าจ้างรายวันนะครับสูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทนะครับตลอดระยะเวลาที่มีคำสั่งปิดสถานที่นะครับกรณีที่เป็นผู้ประกอบการที่มีลูกจ้างให้ลงทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมนะภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน 200 คนนะครับในอัตรา 3,000 บาทต่อคนนะส่วนลูกจ้างสัญชาติไทยจะได้รับความช่วยเหลือในอัตรา 2,000 บาทต่อคนนะกรณีที่ผู้ประกอบการที่ไม่มีลูกจ้างให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินนะผ่านโครงการคนละครึ่งให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกรกฎาคม 2564 โดยผู้ประกอบการจะได้รับความช่วยเหลือในอัตรา 3,000 บาทนะสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารเครื่องดื่มนะหรือในโครงการคนละครึ่งนะที่ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมนะเนื่องจากไม่มีลูกจ้างก็จะได้รับความช่วยเหลือ 3,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับนี่คือ มติของครม.ที่ให้การเยียวยาตรงจุดนี้ทั้งในส่วนของลูกจ้างแล้วก็ผู้ประกอบการนะวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยว่าดัชนีอยู่ที่ 1,591.43 จุด เพิ่มขึ้น 12.26 จุด คิดเป็น 0.78% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 79,020.84 ล้านบาท ในส่วนของ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่ประจำวันนี้นะครับ นั่นคือตัวอันดับ 1 KBank ราคาหุ้นปิดที่ 118 บาท 50 สตางค์ลดลง 50 สตางค์คิดเป็น 0.42% มูลค่าการซื้อขาย 4,592.91 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ 2 ครับ RCL ราคาหุ้นปิดที่ 56 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 5 บาท 50 นะครับ คิดเป็น 10.78% มูลค่าการซื้อขาย 2,341.30 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ 3 นะครับ บ้านปูราคาหุ้นปิดที่ 15 บาท 60 สตางค์ลดลง 30 สตางค์คิดเป็น 1.889% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 8.50 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ 4 นะครับ SCGP นะครับราคาหุ้นปิดที่ 59 บาท 75 สตางค์ลดเพิ่มขึ้น 75 สตางค์คิดเป็น 1.27% มูลค่าการซื้อขาย 1,614.16 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ 5 นะครับกันกุลวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 4 บาท 76 สตางค์นะครับเพิ่มลดลง 6 สตางค์คิดเป็น 1.24% มูลค่าการซื้อขายกันกุลอยู่ที่ 1,601.46 ล้านบาทนะครับนี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นนะว่าทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรหลังที่การทำ Window Dressing ผ่านพ้นไปนะเดี๋ยวผมต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะกูรูประจำรายการจะมา สรุปภาพรวมตลาดหุ้นรวมถึงการมองทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้สักครู่ครับ
ครับบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นไงครับสถานการณ์วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้น่าจะเกิดจากการทำ Window Dressing ครับอาจารย์วันนี้หุ้นบวกกว่า 12 จุด volume ก็เกือบ 80,000 ล้านบาทครับผม
อ๋อ มี window dressing นะ
ครับผม
ก็รู้สึกว่ามีมอบอะไรนะหมดอายุนะ ในเรื่องของ ตัวสัญญาล่วงหน้าซีรีส์ยูใช่ไหมวันนี้เนี่ย
ครับผม
มีแกว่งกันผันผวนเนี่ยเหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อวานว่าวันนี้น่าจะมีแกว่งกันละท้ายๆตลาดนะ ตัว <coughs> ตอนท้ายตลาดเลยแกว่งขึ้นไปนู่นนะ 1,596 จุด แล้วก็บวกไปราวๆ17 จุดโดยปิดทำการก็ 1591.43 นะ ก็ถือว่าฟื้นตัวมาเร็วอยู่นะ ถ้าเทียบกับว่า เมื่อวาน ช่วงสุดสัปดาห์เพิ่งจะตกใจกันเนี่ยว่าล็อกดาวน์นี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับอาจารย์ครับ
ก็ หลายคนก็ตั้งท่าเงื้อมาจากบ้านบอกว่าเปิดมา ATO ขายป่านนี้ก็นั่งร้องไห้ไปแล้วนะ
<laughs>
แป๊บเดียวเด้งขึ้นมาเกือบจะ 1,600 เข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าหุ้นตัว ที่ว่ายังไม่ค่อยดีก็มีนะวันนี้นี่ ตัวแดงๆมันก็มี K-Bank ใช่ไหม
ใช่ครับผม
กันคงกันกุล บ้านปูฮานงฮาน่า SCB คุณแบงก์ก็จะว่าวันนี้นี่ โซซัดโซเซมันส่วนใหญ่นะ
อืมครับผม
นี่ก็เป็นภาพของ ตลาดวันนี้ก็ขึ้นมาตามโผมะท่าน <coughs> บก.เมื่อวานก็เล่าให้ฟังว่าให้ผ่านด่านตรง1584ก็จะมาจากเมื่อวาน1590 1595นะโดยประมาณ ทรงก็ ถือว่ามาตามทรงนะมาตามโผนะฮะภาพใหญ่ๆเรามีอะไรให้หน้าวิตกอะไรอีกไหมล่ะครับในตอนนี้นี่มีไหม
ไม่มีฮะมีแต่เรื่อง ไวรัสก็เรื่องเดิมฮะเรื่องสายพันธุ์เดลต้าติดเชื้อเร็วก็ผมว่าตลาดก็มันก็ซึมซับไปเยอะแล้วนะอาจารย์นะ
อ๋อ ใช่ ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องวิตกใหม่นะพรุ่งนี้นะ วิตกว่าไม่รู้จะวิตกเรื่องอะไรดีนี่ก็ได้เหมือนกันนะ
อืมครับผม
เคยได้ยินไหมฮะเรื่องนี้นะครับ นักลงทุนวิตกว่าไม่รู้ว่าจะวิตกเรื่องอะไรดีอะไรวิตกอะไรอย่างนี้ก็มีนะ
<laughs>
แต่ว่าเวลาพวกเรามาเขียนข่าวพวกเราเขียนว่าเนื่องจากว่าขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามาสนับสนุน <laughs> ว่า ก็โอเคนะภาพใหญ่ๆก็จะประมาณทรงอย่างนี้แหละก็คือว่า ค่อยๆขยับเขยื้อนกันขึ้นมานะฮะมันก็คงยืนโน่นนะ ยืนกรอบ แถวประมาณฐานก็คงสร้างมาเรียบร้อยเมื่อวานนี้เช้าช่วงเปิดตลาดนะฮะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาในตามลำดับ พรุ่งนี้จุดฐานแนวลงแนวรับก็คงจะยกกันขึ้นมาหน่อยนะ
ครับผม
ยกกันมาเป็น ราวๆเนี่ย ขยับกัน ตัวฐานก็ยกสูงนะยกสูงขึ้นมาเป็น ประมาณ เนี่ยนะ แถวแถวเขต 1,585อะไรกันแถวนี้นะ
อืม
585 1590ในขณะที่ว่าต้านแรกก็แถวเนี้ย1595 1596อะไรแถวนี้แหละแล้วก็ด่านถัดไปก็ น่าจะไปเห็น 1,600 กลมๆนะพวกนี้นะ
อืมครับผม
แนวต้านทางจิตวิทยาก็พอดีละก็ขึ้นไปแถวนั้นก็ให้ได้ขายกันหน่อยนึงนะ แล้วก็ฐานก็ค่อยยกกันขึ้นมาแต่ว่าภาพรวมๆคงเป็น ภาพในเชิงปรับขึ้นนั่นแหละพวกนี้คงไป เทส 1,600 กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมครับ
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ครับครับ
ครับผม นะนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะกูรูประจำรายการนะคือกูรูท่านแรกเรียกว่ามาลุ้นกันนะได้ว่าพรุ่งนี้นะได้เห็นได้เทสทดสอบนะ 1,600 จุดนะครับในส่วนของ กูรูท่านที่2กันบ้างนะนั่นคือคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับเรียกว่า คุณ กรพัฒน์เองนะเรียกว่ามองทิศทางตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้ต้องบอกเลยว่าคาดว่าจะอ่อนตัวลงนะครับเรียกว่าหลังจากที่วันนี้เรียกว่าทำ window dressing กันไปแล้วนะเรียกว่า มองกรอบความเคลื่อนไหวนะของแนวต้านในวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 1,595 จุดนะถึง 1,600 จุดส่วนแนวรับนะครับอยู่ที่ 1,569 จุดนะแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,550 จุดนะเรียกว่าตัวแปรที่ยังเป็นตัว แรงกดดันก็ยังคงเป็นเรื่องราวของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังอยู่ในระดับตรงบอกว่ายังสูงอยู่นะครับด้วยว่า ถ่วงดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยอ่อนลงนะครับในส่วนของที่ว่าทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าได้ว่าทำให้เสี่ยงต่อที่ว่า outflow หรือว่ากระแสเงินทุนไหลออกนั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของคุณกรพัฒน์เองมองว่าหุ้นที่ได้รับประโยชน์นะจากเงินบาทนี้อ่อนค่านะครับทุกๆ1บาทจะส่งผลบวกต่อ กลุ่มของเกษตรนะและอาหารเรียกว่ากำไรสุทธิเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 3-1% เรียกว่าได้แก่ตัวของ TU CPF Asian NER XO SEPE นะครับส่วนกลุ่มชิ้นส่วนนะกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 3-2% นั่นคือ SVI HANA นะครับ KCE นะกลุ่ม นิคมอมตะนะกลุ่มวัสดุอย่าง EPG ก็จะบวก 3% แต่ว่าการที่ค่าเงินบาทแบบนี้ต้องมาเป็นลบต่อกลุ่มของแอร์ไลน์และกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับนั่นคือมุมมองของกูรูท่านที่2นะครับของรายการกล้วยหอมกับกูรูนั่นคือคุณกรพัฒน์นะครับมาสู่4หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะทางด้านของทีม ข่าวของHOONINSIDEมีการก่อติดหุ้นต้องบอกว่ามีความโดดเด่นมีความเคลื่อนไหวด้วยอย่างหวือหวามากมายนะตัวแรกสวิงแรกนั่นคือตัวของ VPO นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท32สตางค์เพิ่มขึ้น18สตางค์คิดเป็น 15.79% นะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีความคึกคักเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับตัวของ สวิงตัวแรกนะครับส่วนสวิงตัวที่2นะครับนั่นคือตัวของยูเข้มนะครับวันนี้โอ้โหขึ้น ฮิตติดชาร์ตเลยครับเรียกว่าปิดที่1บาท89สตางค์เพิ่มขึ้น31สตางค์คิดเป็น 19.62% นะครับนั่นคือสวิงตัวที่2ส่วนสวิงตัวที่3คือเป็นโอเชียนนะครับราคาหุ้นปิดที่1บาท85สตางค์เพิ่มขึ้น8สตางค์คิดเป็น 4.52% นะครับส่วนสวิงตัวที่4นะครับ T+ นะครับเป็นราคาหุ้นวันนี้ปิดที่3บาท72ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น68สตางค์คิดเป็น 22.37% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงต้องถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามีความร้อนแรงมากๆและต้องมาติดตามเกมหุ้นดูว่าวันพรุ่งนี้จะยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องหรือไม่นะท่านผู้ชมฟังแล้วนะเรียกว่าค่ำคืนนี้หรือว่ามีเวลาว่างนะด้วยว่าเกาะติดข้อมูลข่าวสารสามารถดูเรื่องของกราฟได้ดูเรื่องของพื้นฐานได้ด้วยว่าช่องทางนี่มี ในการสืบค้นข่าวสารต่างมีเยอะแยะมากมายนะหนึ่งทางเลือกนั่นคือตัวของสำนักข่าว HOONINSIDE หรือว่าเว็บไซต์ hooninsight.com นะครับผมจุดนี้นะนี่คือช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงนะครับมาถึงช่วงที่ 2 ของรายการนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าวันนี้คุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะนักเทคนิคของ Maybank ให้มา 2 ตัวนะครับตัวแรก Com7 นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกเลยว่าโอ้เข้าสู่รอบของการฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ 70 บาท 50 แนวรับต่อไปที่ 69 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านของ Com7 นะครับอยู่ที่ 72 บาท 50 ส่วนแนวต้านไปที่ 74 บาท ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ Com7 หรือว่า Com7 ปิดที่ 71 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้น 2 บาท 75 สตางค์คิดเป็น 3.99% นะครับส่วน เทคนิคสุดแซ่บตัวที่2นะคุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของอมตะนะครับรูปแบบของกราฟแล้วลุ้นเด้งระยะสั้นนะครับให้แนวรับอมตะที่ 18 บาท 40 แนวรับถัดไปที่ 18 บาท 10 สำหรับแนวต้านของอมตะอยู่ที่ 18 บาท 80 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 19 บาท 50 สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นอมตะไปที่ 18 บาท 50 ลดลง 10 สตางค์คิดเป็น 0.54% นะครับนี่คือช่วงของหุ้นสายเทคนิคนะเรียกว่าเล่นหุ้นเทคนิคก็ต้องดูเรื่องราวของมีความวินัยนะสัญญาณซื้อให้ซื้อสัญญาณขายให้ขายถ้าเกิดว่าสัญญาณบอก cut loss ก็ต้อง cut loss อย่างมีวินัยนะครับผมนี่คือช่วงที่ 2 ของรายการมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะก็คือช่วงของ ข่าวเด่นบจนะครับทีมข่าวของหุ้นไซต์มีการคัดสรรข่าวมา 2 ข่าวนะถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับ อัปเดตข้อมูลนะครับเริ่มจากข่าวแรกนะครับตลาดเผย 1 กรกฎาคมนี้นะครับแม็กนกแอร์นะเทรดวันสุดท้ายก่อนแช่แข็งวันที่ 2 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับรายงาน ข่าวจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตลาดหลักทรัพย์ขอแจ้งเตือนนะครับนักลงทุนนะกรณีที่เปิดการซื้อขายหุ้นชั่วคราวของแม็กกับสายการบินนกแอร์หรือว่าหุ้นนกนั่นเองนะโดยวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นวันสุดท้ายสำหรับการซื้อขายนะครับเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์จะขึ้นเครื่องหมาย SP นะหลักทรัพย์แม็กและนกแอร์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปจนกว่าแม็กและนกแอร์จะส่งงบการเงินครบถ้วนนะครับนี่คือ อัปเดตข่าวเด่นบจข่าวแรกนะมาสู่ข่าวที่2นะครับบิ๊กยูเข้ม แยงราคาหุ้นพุ่งกระฉูดนะคาดนักลงทุนเนี่ยเก็งงบไตรมาส 2นะครับนายพีรพลนะสุวรรณภาสีนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทยูเนียนปิโตรเคมีคอลนะจำกัดมหาชนหรือว่ายูเคมเปิดเผยกับสำนักข่าว HOONINSIDE นะสาเหตุที่ราคาหุ้นของยูเคมเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงนะต้องบอกเลยว่าเนื่องจากนักลงทุนอาจจะเข้ามาเล่นเก็งกำไรนะในเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 2 ปีนี้นะเรื่องที่ปิดงวดไตรมาสแรกต้องบอกเลยว่ามีกำไรสุทธิอยู่ที่ 55.67 ล้านบาทในขณะที่ทั้งปี 2563 นะครับยูเคมนี่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 97.11 ล้านบาทนะผลประกอบการครึ่งปีแรกนี้คาดว่า จะดีกว่าปีก่อนยอดขายปีนี้น่าจะเติบโตประมาณ 20% นะครับนายพีรพล ให้มุมมองอย่างแบบนั้นนะครับในส่วนของบริษัทย่อยอย่างมหานครแคปิตอลนะทำธุรกิจสินเชื่อระยะสั้นนะเพื่อธุรกิจจำหน่ายรถยนต์นะเพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจนะโดยจะมีการปล่อยรถมือสองถือว่ามีอนาคตนะครับสาเหตุที่ทำธุรกิจนี้นะเพราะรู้จักกับเต็นท์รถมากมายจึงให้ความสนใจนะสำหรับเรื่องของการออกโทเค็นในการทำธุรกิจกัญชงกัญชานายพีรพลนะกล่าวว่าไม่มีความสนใจและก็ไม่ได้มีการศึกษาแต่อย่างใดนะซึ่งยูเคมเองยังคงทำธุรกิจนำเข้าและจัดจำหน่ายเคมีภัณฑ์โดยสินค้าประกอบด้วยสารทำละลายนะซึ่งเป็นสินค้าที่จำหน่ายทั่วไปสำหรับใช้เป็นสาร ทำละลายในส่วนของ ประกอบในการผลิตสินค้าในอุตสาหกรรมต่างๆนี่คือช่วงของ ข่าวเด่นบจ.ในวันนี้นะถ้าคุณชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ hooninsight.com นะตรงช่องของ New Feed นะคุณก็จะเห็นข้อมูลข่าวสารเรียลไทม์ตลอดชั่วโมงการซื้อขายนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม